สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรทฤษฎีใหม่ ชาวสวนทุเรียนนะพี่น้องเด้อ มื้อนี้สิมาอัปเดต เกี่ยวกับเทคนิคการใส่ฮอร์โมนนะพี่น้องทางใบครับพี่น้อง ฮอร์โมนทางใบอาหารเสริมทางใบครับพี่น้อง พี่น้องหลายๆคนเข้าใจผิดว่า อาหารเสริมทางใบเป็นปุ๋ยบ่แม่นนะครับ เป็นอาหารเสริมครับ อาหารเสริมกับอะมิโนโปรตีนนี่ครับพืช ครับ เดี๋ยวสิไปผสมฉีดให้เบิ่งเด้อพี่น้อง ว่าอยู่นี่ใส่ต่อเนื่องครับ เฮาใส่แบบ ประหยัดลดต้นทุนครับเฮาใส่ปุ๋ยกะใส่อยู่ครับพี่น้องแต่ว่าปุ๋ยมันลงทุนหลาย สวนนี่รอบหนึ่งใส่ถ้าใส่ปุ๋ยแล้วครับพี่น้อง ตกเฉลี่ย ตก 3,000 เลยพี่น้องเดือนหนึ่งครับ ปุ๋ยสอบหนึ่ง ก็เกือบ 2,000 นะครับมันก็สิมีอินทรีย์ครับสารปรับปรุงดินอีกครับก็สิตกไป 2,000 กว่าบาทครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวสวนเกษตรทฤษฎีใหม่สวัสดีทุกคนครับที่เขาเยี่ยมชมสวนช่องเกษตรทฤษฎีใหม่ ทั้งคนไทยทั้งสปป.ลาวเด้อขอบคุณได้หลายครับ FC ทุกคนที่ติดตามทั้งสอง มีหยังก็สิลงให้พี่น้องเบิ่ง เคล็ดลับดีๆเรื่องวิชาการผมก็ บ่เก่งบ่ได้ดอกครับเรียกว่าเรื่องปฏิบัติเกี่ยวกับอาหารทางบอกทางใบทางดินเนี่ยครับพอหูนิดหน่อยครับพี่น้อง บ่ได้เก่ง หลายครับแต่ว่า ก็พอได้มาเผยแพร่ให้พี่น้องฟังเด้อพี่น้อง มื้อนี้สิมาฉีดทางใบพี่น้อง เป็นตัวนี้เป็น อินทรีย์เด้อครับบ่แม่นเคมีครับ อาหารเสริมกรดอะมิโนโปรตีนครับนี่ครับ ตัวนี้ชนิดน้ำครับ มันตัวนี้ชนิดผงครับพี่น้อง ชนิดผงนี่ตัวนี้ชุดเล็กเด้อพี่น้อง ชุดเล็กนี่ มันจะมีราคาบอกอยู่ครับตัวนี้ชนิดน้ำ1 ลิตรราคาเต็มเป็น1,200 บาท ตัวนี้ มี20ซองครับ ตัวนี้เป็นสีเขียนไว้ว่า ราคาบริษัทกะ 2,000 ครับ20ซองซองละ100ครับพี่น้องแต่ว่ามันก็ขายเป็นสุดแหละพี่น้อง นี่ใส่คู่กันครับนี่ซองหนึ่งครับรุ่นใหม่ครับ ตัวนี้ใส่มา หลายปีแล้วครับรุ่นนี้แต่ก่อนเป็นแคปซูลครับนี่ครับซองมันสิพิมพ์ไว้ว่ากอแก้วนาโนครับ กอแก้วครับนี่แหละ พิมพ์ข้างซองนี่ซองนี่ครับ ใส่ได้น้ำ100 ลิตรเด้อพี่น้อง นี่หน่อยๆนี่นะครับ ที่มีคิวมิก พวกฉีด เอาฉีดใส่ใบฉีดลงรอบทรงพุ่มมันนั่งไปรับเวลาพ่นครับ มื้อนี้เพิ่นสิมารีวิวการใช้ครับ มันดีจังไดครับใส่ทางใบนี่ มันดีครับ มันเร็วครับ มัน เอาฉีดยามมื้อเช้าเปิดตาบอกตาใบเที่ยงบ่ายโมงมันก็สามารถได้กินได้ครับทางดินนี่มันกว่าสิมาฮอด กว่าสิดึงพลังงานมาจากดินเป็นอาทิตย์ครับจังสิดึงมาฮอดยอดฮอดใบจังสิกลับไปเลี้ยงลำต้นครับตัวนี้มันเข้าได้เลยครับพี่น้อง นี่ครับเดี๋ยวสิ สาธิตการใส่เบิ่งเลยครับนี่ซองนี่เอาสิ นี่น้ำนี่ เตรียมมันตวงมาเลยครับ เฮาใส่บ่หลายเฮาใส่หน่อยตวงครับนี่หาปลาป๋องครับน้ำประมาณนี้ครับหาปลาป๋องครับ หาปลาป๋องครับ หาปลาป๋อง เอาสิเทเส้นนี้เลยพี่น้อง นี่พี่น้องเบิ่งจับเวลาเบิ่ง มันสิกระจายเร็วส่ำใดครับ นี่ครับบ่ถึงนาทีครับ บ่ได้เขย่าเลยครับพี่น้องนี่มันสิบ่ถึง นาทีแล้วครับมันกระจายเร็วนะลงในน้ำเร็วครับไปไวครับ นี่ครับ จากนั้นเฮากะเติมน้ำใส่ถังก่อนจักหน่อยครับพี่น้อง บานตัวชนิด น้ำเนี่ยพี่น้องมันสิมี สลิงแถมไปให้พี่น้อง ปกติชุดนี้มัน 3,000 ครับ ผมเป็นตัวแทนมันราคาอยู่ ทั้งเพจกอแก้วสิอยู่ประมาณ 3,000 ครับ แต่ว่าผม 2,800 ครับ สุดเล็กครับตัวนี้สุดเล็กมีสุดประหยัดอีกครับสุดประหยัดกันหน่อยเครื่องนึงของสุดนี่ครับพี่น้อง นี่ครับ ตัวสนิทน้ำดูดเอาแบบนี้ครับ10 ซีซี มาใส่ถังเลยพี่น้อง ใส่ถัง สำหรับทุเรียนหน่อยเลยครับก็ใส่10 ซีซีตัวนี้สำหรับผมทุเรียนใหญ่ อาจสิบ่มีเวลาพ่นดูปานใดช่วงนี้พ่น10มื้อครั้งนะครับ10มื้อครั้งแล้วแต่ถ้ามีเวลาอาทิตย์หนึ่งก็ได้ครับบ่ผิดครับพ่นดูแฮ่งดีครับ ผมก็สิใส่ไป15 ซีซีครับพี่น้อง15 ซีซี ต่อน้ำ20 ลิตรครับ ใส่10 ซีซีก็ได้ครับ15 ซีซีก็ได้แต่มันเปลืองครับ สามารถใส่ได้ครับตัวนี้เขย่าครับ ตัวนี้ก็ เทปลาป๋องหนึ่งครับเต็มปลาป๋องครับมันสิได้หารได้หาครั้ง นี่ อันนี้หาครั้ง เติมน้ำ ให้ครบ20 ลิตรครับบัด กับเครื่องพ่นตัวนี้มันแต่ก่อนถ้าทุเรียนน้อยก็ใส่แบตเตอรี่ครับถ้าทุเรียนใหญ่ตัวนี้มันสูงเลยก็ใส่เครื่องตัวนี้ครับ ครับ จะว่าเขาพ่นถังหนึ่งนะครับซุมีทุเรียนหน่อยนี่ก็เหลือก็เก็บไว้ครับไว้ในโฮมนี่ เอาบต้องผสมกันเอาแยกใส่ ครับ ถ้าเขาเบิดเท่ากับตวงแบบนี้ครับใส่หารได้หาเทีย ต่อน้ำ20 ลิตรครับตัวนี้ใส่สลิงดูดเอา10 ซีซีพอครับ วันนี้ พี่น้องถามว่า สีตัวนี้พ่นตัวนี้ใส่ว่าต้องใส่หน้ากากปิดดังได้บ่ ตัวนี้ได้ครับตัวนี้ก็สิมื้อนี้คือแค่ใส่แว่นตากันฝุ่นซื่อๆครับ กัน ละอองเข้าตา <coughs> มันสูง ที่จริงตัวนี้มันเป็นอินทรีย์ครับ ใส่ให้ถูกต้องวิธีครับการที่ใส่พวกทางใบนะพี่น้อง ถ้าเป็นเคมีเฮาก็สิใส่ร่วมเคมีได้ตัวนี้มันเป็นอินทรีย์ก็ใส่ ผมสิแยกใส่ตลอดครับพี่น้อง คำว่าอินทรีย์กับเคมีครับยาก็เป็นเคมีครับ ลุงพลก็ถามว่าใส่ตัวเดียวจบบ่ครับมันบ่จบเด้อครับพี่น้องเฮาก็ใส่ทั้งดินน้ำ สารปรับปรุงดินตาสิงโตก็มีครับ ใส่เคมีก็ใส่ครับ ตัวนี้ทางใบนี่ก็ใส่ครับ คือว่าง่ายทางใบนี่มันสิเป็นอาหารถ้ามันข้นก็เป็นอาหารจานด่วนครับ ฉีดปุ๊บไปกินเลยครับทางดินนี่ก็ ใส่ระยะยาวครับสะสมครับ ใส่ไป10 มื้อ อาทิตย์หนึ่งก็สิได้กินนะครับ คือทางใบนี่ทางด่วน ถึงเดือดมากก็สามารถ ใส่ได้เลยครับพี่น้องเร็วครับเวลาเป็นหน่วยแห่งพ่นทุก4 มื้อเลยครับพ่นเขาหน่วยเขาหยังครับ มื้อนี้ใส่หน้ากากอยู่พี่น้อง <coughs> เดี๋ยวพาไปกันเลยไปพ่นให้เบิ่งครับพี่น้อง ไปกันเลยพี่น้องไปพ่นให้เบิ่งพี่น้อง พ่นจังใดทางใต้ใบ ครับ สิพ่นให้เบิ้งพี่น้องครับพ่นช่วงเช้าครับ ตอนนี้ก็เวลา7 โมงกว่าครับ พ่นให้เบิ้งครับพ่นใต้ใบครับพี่น้องปรับหัวฝอยๆพี่น้อง ปรับหัวฝอยๆพ่นใต้ใบครับ พ่นใต้ใบเขาใต้ท้องใต้ สามารถพ่นเขาน้ำส้มต้นได้เว้ยเลยครับพี่น้อง ต้นใต้ท้องกิ่ง ตัวนี้มันเป็นอินทรีย์เฮากับพ่นนะครับ เอาใส่ใบเลยครับ บ่มีคนจับกล้องให้เลยตั้งไว้ให้พี่น้องเบิ่งครับ เนี่ย คุณครูบ่อยู่ พระ ไอ้เพิ่นไปเรียนหนังสือครับ ถ้าบ่ซั่นให้เพิ่นจับกล้องให้ ครับ พ่นเองเฮ็ดเองนะพี่น้องก็เลย พี่น้องเบิ่ง ประมาณนี้ครับพ่นใต้ใบ รอบช่วงคุณก็พ่นน้ำข้นต้นก็สามารถพ่นได้ครับน้ำดิน ตัว ที่มีคิวมิกนะพี่น้อง คิวมิก พ่นลงดินก็ได้ ตัวนี้มันเป็น พ่นแบบนี้ได้เข้าใต้ท้องมันจะ บ่แพ้คนครับ เป็น อินทรีย์ อะมิโนโปรตีนอาหารพืชครับ พ่นให้เป็นฝอยที่สุดครับพี่น้อง ใส่ใบเอาเลยว่าพ่นเลยว่าพวกปอกพวกกล้วยหน่วยกล้วย พ่นไทยต้องกิ่งครับพี่น้องพ่นเขาใบเขาหยังเขาน้ำดินในเบิร์ดครับพี่น้อง ครับ หมุน ครับมาพ่นในเบิร์ดครับพี่น้อง นะครับ ครับพ่นในทุกพืชเลยครับพี่น้อง สามารถพ่นได้ทุกพืชกล้วย พวกกล้วยพวก ไอ้มันหน้าเขาครับบ่แม่นว่าพ่นได้แต่ทุเรียนนะพี่น้อง ทุเรียนนี่พี่น้องเบิ่งกับเบิ่งเอาครับ4 ปี 3 เดือนครับ8 8 คูณ 8ครับ4 ปี 3 เดือน ใกล้ สิจอดกันเลยพี่น้องครับ พ่นใส่ตัวนี้มาตั้งแต่มือปลูกเลยครับพี่น้อง นี่ล่ะ พอดีคือทางใบนี่มันบ่แม่นว่าเฮาใส่แล้ว มันสิดื้อเด้อครับมันก็มีอาหารกินเรื่อยๆครับทุก7 วันครับพี่น้อง FC ผมทั้งมุกดาหารทั้งสกลนคร เพิ่นเอาไปใส่แล้วพี่น้อง5 มื้อเพิ่นใส่เทื่อนึงครับ ใบเขียวลุ่มๆครับ ส่งไปให้เพิ่นก็ใส่ครับ ตอนนี้เพิ่น รอบหลังนี่นะ บ่ได้คุยกันโดนแล้วรอบหลังเพิ่นใส่เป็นโปรครับ2 แถม 1ครับ จากชุด 2,800 นะครับ ซื้อ2 แถม 1ก็เป็น 6,000 ครับได้3ชุดครับ โปรมีจัดให้ครับชุดเล็กได้ครับพี่น้อง สำหรับทุเรียนหลายๆครับ ทุเรียน คือปลูกอยู่นี่ปลูกใหม่ๆครับพี่น้อง ทุเรียนตอนนั้นมัน40กว่าต้นทุเรียนหน่อยปีหนึ่ง2 ปีครับสีได้10 เดือนครับชุดหนึ่งครับ ชุดได้10 เดือนครับ10 เดือนถึงปีเลยครับ เพราะว่ามันได้100 ถังครับ100 ถังแบบพ่นนี่แหละครับ ถ้าทุเรียนน้อยๆนี่มันบ่ได้ว่า พ่นแบบ ให้ไหลเนาะพี่น้องให้ไหลโชก ทุเรียนน้อยๆนี่พ่นแค่ ผิวละอองนะครับพี่น้อง พ่นละอองมันก็ประหยัดครับประหยัดต้นทุนลดค่าได้จ่ายครับ ย่ำเป็นหน่วยแห่งแต่ต้องพ่นครับ ซอยตัวนี้ซอยความหวานซอยน้ำหนักซอยความหวานความมันนำครับซอยก็ต้องกิ่งครับ ครับ มันดีจังไดก็คือนี่แหละครับข้างใบมัน สีแดงมันเขาเลยครับพี่น้อง สีแดดถึงแดดมากมันก็ได้กินเลยครับบ่ได้รอนานครับ ฉีดประจำ กะ ซอยกันแมลงในนิดหน่อยครับเพราะว่าถ้าเฮาใบต้น ใบเฮาแข็งแรงทุเรียนเฮาแข็งแรงกับแมลงก็รบกวนหน่อยลงครับ บ่แม่นยาเด้ครับพี่น้องพี่น้องยังเข้าใจอยู่ว่าถามว่าตัวนี้ยาแพงบ่บ่แม่นยาครับมันเป็นอาหารเสริม อาหารเสริมกับพวกอะมิโนโปรตีนเนี่ยครับสาหร่าย คิวเมกครับ ถ้าเป็นเคมีก็สิว่าปุ๋ยเกล็ดเคมีเขาสิบอกเลยครับตัวนี้มันเป็นอาหารเสริมทางใบครับ ซอยอยู่นี่ครับพี่น้องก็สิเคยเบิ่งอยู่ดอกคลิปได้หลายคลิปครับ ตั้งแต่บ่าวนี่มาถ่ายผมกล้วยใหญ่นะครับ คิดเบิ่งกล้วยมันได้หามเอาครับพี่น้อง หามเอา70 โล68 โลกล้วยเข้ามานี่นะครับ จนได้หามเอานะกระซีต้นนี้แหละครับปุ๋ยกับบ่เปลืองนะครับ เพราะว่าตอนนี้ พี่น้องบ่ต้องถามแล้วราคาปุ๋ย ต่อไปสิใส่ปลายฝนต้นหนาวก็สิใส่8 24 24ตอนนี้ไปถาม2,500ครับ ลูกหนึ่งครับ แต่ว่าเราจำเป็นต้องใส่ครับ อาจสิใส่ประมาณสอบหนึ่งนี่ครับอยู่นี่40ต้น ใส่รอบหนึ่งครับบ่ได้ใส่หลายครับก็เสริมทางอื่นนำครับ สะสมอาหาร พี่น้องว่าสิสะสมอาหาร8 24ซองได้ก็ให้ ดูแลให้ปลายฝนต้นหนาว กวาดโค่น ใส่ปุ๋ยมาถอยน้ำแล้วสิลงให้พี่น้องเบิ่งอะล่ะตอนเอาดอกครับ แต่งกิ่งเฮ็ดจังไดครับ ช่วงนี้ก็เฮ็ดใบไว้ก่อนครับช่วงสะสมอาหาร ก็จังว่ากันอีกเทื่อหนึงครับช่วงเฮ็ดใบให้ได้ ช่วงนี้ พี่น้องก็สิคุ้มใบบ่ได้ปานใดฝนมันตกเลงครับเพียจักจั่นนี่ครับ ครับคลิปนี้ก็สิขอจบไปซ้ำนี่ล่ะฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ